พัฒนาตัวเอง เราอยากรู้ไหมครับว่า เราจะพัฒนาตัวเองเป็นคนแบบไหนที่ทำให้คนอยากทำงานร่วมกับเรา ลองเอาตัวเราไปยืนหน้ากระจกอะ เอาตัวเราไปยืนหน้ากระจกอะแล้วถามว่าถ้าคนนี้มาชวนเราทำเราจะอยากทำกับเขาหรือเปล่า แล้วเรามองไปที่ตัวเราอะถ้าคำตอบคือเฮ้ยภาวะผู้นำดีไว้คนนี้ใช้ได้เว้ยอยากทำงานด้วยแปลว่าผ่านถ้าเรามองตัวเองแล้วบอกกูยังไม่รู้กูจะสมัครกับมึงหรือเปล่าเลย จริงไหมฮะฉะนั้นนะครับทำตัวเองให้เก่งขึ้นยิ่งเก่งยิ่งพลาดน้อยยิ่งพลาดน้อยยิ่งสำเร็จเร็วปิดเคสก็ปิดได้สูงขึ้นนัดหมายคนก็นัดหมายได้ดีขึ้นนะครับ สมัครเรียนรู้ลงมือทำพัฒนาตนเองนะครับหรือ3 4 5 วงเล็บ6ไว้วันนี้เราจะยังไม่คุย6 นะครับ6สำหรับ
สี่ห้าหก อืม
ระดับคนที่เดี๋ยวเป็นบอลแอนอัพนะครับจะมีคอร์สในการแนะนำให้ในการติวให้เลยเอาแค่3 4 5พอ3 4 5 3คืออะไรสมัครแล้วทำอะไรข้อที่1ครับ
สมัคร
สมัครแล้วใช้
ใช้สินค้า
สินค้า ให้เกิด
ความประทับใจ
ความ ประทับใจ เชื่อผม ทำตัวเองให้สวยขึ้นใช้ให้ดูดีขึ้นแล้วจะง่าย คนจะทักเองอุ้ยพี่ทำไมหน้าเงาแบบนี้ อย่างเงี้ยอุ้ยน้องทำไมหน้าใสจังเลยอ่ะเนี่ยนี่อายุเท่าไหร่เนี่ยจริงๆอาจจะเป็นพี่ก็ได้โอ้โหพราวมากเลยแต่บางคนอย่ายอมให้เราอายุน้อยกว่าแล้วมันมาเรียกเราพี่อ่ะนึกออกป่ะคือมึงไม่ดูหนังหน้ามึงเลยว่าแบบมึงเรียกกูพี่แต่ความจริงแล้วนึกออกไหมมันเจ็บปวดนะอายุน้อยเราเรียกพี่นะฮะเจ็บปวดมากโอเค
อ่า
ใช้สินค้าให้เกิดความประทับใจนะครับเช่นประทับใจขับถ่ายดีขึ้นหน้าใสขึ้นหัวใจเลยครับสมัครแล้วเริ่มต้นต้องใช้สินค้าให้ประทับใจ ข้อ2ครับ เข้าเรียนรู้ นะครับรอบ การ
หรือเสียงเรือมา
ประชุมที่ใกล้
เรือผ่านเรือผ่าน
ที่สุด บางคนครับออกไปชวนเขาเขาตื่นเต้นเขาอยากทำมากเลย
ถ้าเดินเรือ รอบ
เราบอกเขาว่าได้เลยเดี๋ยวจะมีงาน Inspiration วันมีงาน Y วันที่15 กุมภา เนี่ยสมัครวันเนี้ย ชวนเพื่อนบอกเดี๋ยวมาเจอกันอีกที15 กุมภา นึกออกปะกำลังอยากทำเลยอ่ะแล้วก็บอกเขาว่าเดี๋ยวไปเจอกัน15 กุมภา ถ้านึกอะไรถ้าเกิดเรานึกถึงตรงนี้ขอให้นึกไว้คำเดียวเลยครับตีเหล็กต้องตีตอน
ร้อน
ร้อน แต่คนพลาดข้อนี้เลยสมัครเสร็จปุ๊บหายไปอีก7 วันไงไม่ยอมตีตอนร้อนไงก็หายไงครับธรรมชาติ รอบประชุมที่ใกล้ที่สุดไม่ต้องรอรอบประชุมไหนครับเอารอบประชุมนี้เลยใกล้อันไหนเอาอันนั้นเลย โอเค House Meeting Center Why Inspiration เอาแบบจำง่ายๆนะ อันนี้ที่เราทำกันอะ
เอาไม่ติ้ง
เรียกว่า House Meeting เราอาจจะเริ่มต้นนะครับ ด้วยการที่มี คนที่ตั้งใจอย่างพี่จิตอย่างเงี้ยครับ ก็ตั้งใจในการเปิด center ขึ้นมาให้เรา ผู้นำคุยกันเลยนัดวันกันว่าเฮ้ยเราจะมาเจอกันทุกวันไหน แล้วก็มีอะไรสอนสอนเถอะ ไม่ต้องไปทางการหรอกน่ารักน่ารักเนี่ยแบบเนี่ยผมมาตอนแรกก็อบอุ่นมาก เอาแบบนี้สบายสบาย พามาเจอครับ อย่างน้อยเป็นที่ที่เขาจะเพิ่มการตัดสินใจไง คือตอนแรกก็อยากอยู่นะ แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจใช่ไหมพอมาฟังเสร็จปุ๊บเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะมีโปรเจกต์แบบเนี้ยหาลูกค้า4คนเองเหรอ หาลูกค้า4คนเหรอ โอเคตัดสินใจละ พามาเจอคุณต้นนะครับ ที่เป็นคนที่ เรียกว่าเป็นคนที่เสียสละมากๆ แล้วก็เป็นคนน่ารักเป็นคนดีนะครับ พามาเจอเขาให้เขาช่วย แต่ละรอบอาจจะสอนสินค้าบ้าง สอนอะไรสอนเลยครับ อยากสอนแผนสอน สบายๆ แต่ขอให้ใกล้ที่สุดก่อนนะครับ center เร็วๆนี้ในจันทบุรีหรือเราอาจจะใช้ House Meeting เนี่ยหมุนเป็น center ไปก่อน แต่ขอให้มีประจำ อย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง เริ่มต้นนะครับ ผู้นำทำใจหน่อยนะ ตอนช่วงเริ่มต้น ตอนผมเริ่ม House แรกๆอาจจะมี3คน บางครั้งคาดว่าจะมา10มาอยู่4คน คือมึง เมียกู มึง แล้วก็เมียมึงนั่งกันแค่นี้ มีแค่นี้แต่แบบโอเค เรารู้มันต้องใช้เวลาแต่เราก็จะอดทนค่อยๆสร้างไปอะไรอย่างเงี้ยนะ Why 15 กุมภาพันธ์นี้ นะครับเต็มที่นะครับคอร์สนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะครับพลาดไม่ได้เลยติดอะไรก็ตามนะครับขอให้จัดลำดับว่าถ้าสิ่งที่เราติดมันไม่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิต
คนเข้าไม่มา
มันไม่ได้ทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิต เลือกงานที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตเถอะครับเราให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปจริงๆ Inspiration นะครับไปแสดงความยินดีร่วมกัน อย่าลืมบอกวัตถุประสงค์งานให้ชัดเจน อย่าแบบไปไปมึงไปดูมึงรวยมึงรวย ไม่เอาบอกให้ชัดนี่หรอปะคนเดี๋ยวมาไม่เข้าใจ อ้าวไหนบอกว่าเป็นคอร์สพัฒนาตนเองไงทำไมเข้ามามีแต่คนรับเข็มคือนี่หรอไหมงงไงคอร์สพัฒนาตนเองคือคอร์สนี้
ไปดูว่า
คอร์สนี้คือคอร์สที่ฟังคนที่เขาประสบความสำเร็จทำอย่างไร แล้วก็ชื่นชมความสำเร็จจากเพื่อนเรา บอกวัตถุประสงค์งานให้ชัด นี่คือเข้ารอบเรียนรู้ที่ใกล้ที่สุดนะครับ สังเกตไหมบางคนทำแค่นี้ ผมบอกได้นะครับทำแค่นี้อยู่ได้มีเงินใช้แต่ไม่โต ย้ำเลยนะครับ เชียร์แต่สินค้า แต่ไม่ปิดเขาเข้ามาหมุนในรอบอ่ะ เราจะไม่โตเราจะมีแต่ยอดขายได้เดือนหนึ่ง 5,000 10,000 20,000ทำได้ แต่เดือนละแสนไม่ง่ายนะครับ วิ่งไปคุยทีละคนทีละคน เราต้องมีที่ที่หนึ่งแล้วแบบช่วยกันเหวี่ยงคนเข้ามา สัปดาห์ละครั้ง และ3ครับ พอเราใช้สินค้าแล้วเราเหวี่ยงเขาเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ เราก็ นัดวางแผน เหมือนมีพายกระซิบเมื่อกี้ขอบคุณมากเลย เขารู้ว่าผมกำลังนึก <laughs> นัดวางแผนวงเล็บงานกับ upline
มีแล้วเนี่ยมียัง
โอเค เห็นป่ะพอเขาเข้างานแล้วใช่ป่ะทำไงต่อเข้างานบรรยายเรียบร้อยผู้นำบรรยายเสร็จกลับบ้านเนาะเดี๋ยวไปส่ง แล้วมันไม่ลุยอ่ะ นึกออกไหมอย่าลืมนะอย่างอันนี้เราเข้า meeting กันแล้วใช่ไหมครับ ถ้า upline ลืมเรานะโทรหา upline เลยพี่หนูจะวางแผน อย่างนี้นะนึกออกไหมน้องพี่จะวางแผนพี่เอาจริงโทรบอกเขาเลยเรา upline ครับเราต้องนัดวางแผนครับเห็นไหมวางแผนทำอะไร ก็ทำสตาร์ทอัพไงครับ เห็นไหมเคลียร์สตาร์ทอัพกันเสร็จครั้งที่หนึ่งอาจจะสตาร์ทอัพกันก่อนใช่ไหมเรียนรู้3 4 5ก่อนนี่คือครั้งแรก ครั้งที่สองทำอะไรทำรายชื่อครับ และนั่งโทรศัพท์ด้วยกันแล้วก็เริ่มนัดหมายเพื่อค้นหาแกนนำก่อน 3-4 คน 3-4 คนพอครบปั๊บรวมจัดเฮา เป็นไปไม่ได้นะครับอยู่ดีบอกเขารวมเลย10คนใครไปรวมได้อะตอนแรกมันต้องทีละคนก่อนถูกไหมทีละคนทีละคนแล้วหาแกนนำพอเจอเสร็จปุ๊บรวมกันนะเราช่วยกัน นะครับนัดวางแผนกับ upline อย่าลืมนะครับนี่คือขั้นตอนจริงของการทำงานเลยใช้สินค้าให้ประทับใจเสร็จเหวี่ยงเข้าเรียนรู้ จากนั้นนัด upline วางแผนนี่คือ3สมัครในตอนเริ่มต้นเราต้องทำสิ่งนี้ครับในฐานะผู้นำเราต้องติดตามด้วยว่า downline เราทำสิ่งนี้แล้วหรือยัง ใช้สินค้าหรือยังเข้าเรียนรู้หรือยังนัดมาเจอ upline เพื่อวางแผนแล้วหรือยังนะครับต่อมา4รู้ครับ ผมลบนะ เมื่อสักครู่เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าเราสมัครเราต้องทำอะไรบ้าง ต่อมาคือ4รู้นะครับผมเขียนก่อน รู้ที่1รู้สินค้า รู้ที่2รู้แผนรู้ที่3รู้การตอบข้อโต้แย้ง รู้ที่4รู้ 6Why อย่างน้อยคนมาใหม่ๆนะครับ เวลาผมเช็คทีมงานเลยนะที่ผมแนะนำผมจะถามเขาว่าอันดับแรกนะครับถ้าเขาเริ่มทำนะ นอกจากใช้สินค้านอกจากเข้างานนอกจากวางแผนแล้วผมมาถามว่าพี่ครับ พี่ฟังข้อมูลสินค้าแล้วหรือยัง ไม่ฟังข้อมูลสินค้าเอาอะไรไปคุยกับเขาอะครับ จริงไหมอะลูกค้าถามตอบไม่ได้รู้ข้อมูลสินค้าครับผู้นำก็ต้องเช็คว่าทีมงานเรารู้ข้อมูลสินค้าแล้วหรือยังตัวคอลลาเจนเราเอ๊ะมันต่างกับท้องตลาดยังไงอะเรารู้ไหมครับว่า มันเป็นยี่ห้อเดียวที่มีรางวัลโนเบล ตัว L-arginine ที่เวลาเรานอนมันจะกระตุ้นให้เราเนี่ยเซลล์เรากลับมาคืนความเป็นหนุ่มสาวเป็นฮอร์โมนเป็นกระตุ้น growth hormone นะครับยี่ห้อเดียวในท้องตลาดที่มี L-arginine อย่างเงี้ยเราไม่รู้เราไปคุยกับเขาได้ยังไงครับมีคนบอกเฮ้ยสินค้า Successmore คอลลาเจนเนี่ยเขาบอกกินแล้วขาวมันขาวได้ยังไงคอลลาเจนไม่ได้ทำให้ขาว ตอบไงครับ เออว่ะกูก็ได้ยินมาอย่างเงี้ยกูก็จำมาอีกที เราก็ต้องบอกเขาว่ามันมีตระกูล L กลูตาไทโอน L ซิสเตอีนเห็นไหมครับข้อมูลเหล่านี้ถ้าเราไม่ศึกษาเราตอบยังไงครับ ข้อที่1สำคัญมากคือรู้สินค้า ข้อที่2รู้สินค้าแล้วใช่ป่ะ เราก็จะมีโครงสร้างซ้ายกับขวาใช่ป่ะแล้ววางยังไงให้ได้ตังค์ เมื่อกี้จำได้แล้วเอาแน่ซ้ายขวาขวาซ้ายแต่เราอยากรู้ไหมครับตำแหน่งไหนเริ่มได้เงินประมาณเท่าไหร่ อยากรู้ไหมครับว่าทำยังไงเราจะต่อสายงานยังไงเราจะวางยังไงให้ขึ้น Gold วางไงให้ขึ้น Pearl จำได้แต่ Ruby อยากรู้ไหมครับ เราต้องรู้แผนไงครับไม่รู้แผนออกไปแนะนำเขามีคนบอกอุ้ยแผน Successmore มี2สาย เก้าอี้มียังมี4ขาเลย2ขาจะมั่นคงได้ยังไง ตอบไงอะ ตอบไงอะครับเห็นไหมเราก็ตอบไม่ได้นี่ต้องมาทำหลายๆสาย20ปีมั่นคงแน่นอน จนอย่างมั่นคง อย่างเงี้ยนึกออกป่ะคือเราต้องรู้วิธีตอบเขาอะนะฮะ3ข้อโต้แย้งพอคนเคลียร์สินค้าเคลียร์แผนปั๊บก็ออกไปครับเกิดความมั่นใจสุดๆละแม่นๆก็ออกไปเสร็จ ไปคุยกับเพื่อนตื่นเต้นเนี่ยเฮ้ยแกฉันเจอช่องทางแล้วว่าโอกาสทำเงินที่เราไม่ต้องแบบ เรารวยแน่เพื่อนไปทำด้วยกันเพื่อนก็บอกเฮ้ยกูเคยทำแล้วมันเป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ยมันคนมันต้องเก่งมันถึงจะสำเร็จเราตอบว่าไง เออว่าขอบใจที่มึงเตือนกู นึกออกปะ คือจบเลยนะฉะนั้นต้องรู้วิธีการเคลียร์ไหมข้อโต้แย้งแล้วเดี๋ยวออกไปเลยเจอเคสหนึ่งโคตรยากเลย จริงๆเจอเคสหนึ่งยากมากคือออกไปแล้วแบบ เราจะเจอคนที่แบบยากที่สุดอยากรู้ไหมว่าใครที่ออกไปแล้วเจอ ใคร พ่อแม่ เพื่อนสนิท ญาติ
ผู้หวังดี
ผู้หวังดีรู้ไหมใครยากที่สุด เคลียร์ตัวเองอ่ะนะยากที่สุดแล้ว ออกไปไปฟังเขาพูดเออจริงว่ะกูเข้าใจแล้วกูเลิกคือมันเคลียร์ตัวเองยังไม่จบเลยจะไปเคลียร์คนอื่นอ่ะนึกออกไหมข้อโต้แย้งต้องเคลียร์ 6Y ครับ นี่เดี๋ยวฟัง upline พูดใช่ไหมเดี๋ยวพอเราเริ่มออกไปทำงานกับผู้แนะนำเราใช่ไหมครับฟังคุณต้นพูดอย่างเงี้ยโหมันเทพงี้วะเนี่ยสปอนเซอร์เป็นฉากโชะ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 โอ้โหแม่งคุยยังไง40นาทีแล้วกูจะลอกเลียนแบบยังไงแม่งยากแล้วกูเลิกแล้วใช่ไหมไม่ใช่ มันมีสอนหมดเลยมันมี step 1บอก step 2บอก step 3บอกคุยยังไงมีวิธีหมดแล้วครับ ทำไงถึงจะรู้สิ่งเหล่านี้ครับ เรียนรู้ครับนะครับก็ ติดต่อหลังไมค์นะครับกับพี่จิตรนะครับก็ซีดีการเรียนรู้มีสอนหมดเลยสินค้า แผนข้อโต้แย้งแล้วก็ 6Y นะครับก็4แผ่นสวยงามนะครับราคา 10,000 บาท
ลดเหลือ100
แต่บังเอิญสนิทกันนะฮะพวกเดียวกันเองเหลือ100 บาท โอเคเราไปต่อเลยนะครับกระชับเวลาและ5นะครับ5ลงมือทำอะไรบ้างข้อ1ครับ เป้าหมาย หรือการวางแผน ข้อ2ทำลายชื่อ รอเรือนะ ทำรายชื่อนะฮะไม่ใช่ทำลายชื่อใจเย็นๆอย่าเพิ่งชวนใครใจเย็นๆนะฮะนะครับมาเรียน5ค้นหากับผู้แนะนำก่อนนะครับ3คือโทรเชิญ4คือแสดงแผน 5คือติดตาม นะครับผมไปเร็วนะจำหลัก4ข้อนี้ให้ได้นะครับ5 5เวลาเราเริ่มลงมือทำ step ที่1เลย คือการตั้งเป้าหมายและการวางแผน การตั้งเป้าหมายและการวางแผนเราทำกันไปในใบเมื่อสักครู่นี้แล้วครับ
โปรเจกต์
นั่นแหละคือการตั้งเป้าหมายแล้วเราตั้งเป้าหมายร่วมกันแล้วแล้วก็วางแผนเสร็จแล้วเห็นไหมครับวางแผนยังไงมีลูกค้า
สี่
4มีคนเอาจริง 4นี่คือแผนงาน
สี่
เราตั้งเป้าหมายเรียบร้อยรายชื่อครับ ทำรายชื่อวิธีการทำรายชื่อนะครับขอให้เรา มันมีความสำเร็จอะมันมี2แบบให้เราเลือกตามอัธยาศัยเลย มีเทคนิคการสำเร็จได้2แบบ แบบที่1ครับไม่ต้องไปทำหรอกรายชื่อ จริงๆต้องไปทำเรียนรู้ไม่ต้องไปเรียนหรอกปวดหัว ตัวชวนไปชวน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 เข้าไปเยอะๆแล้วก็ทำบุญเยอะๆ เขาเรียกว่าระบบไสยศาสตร์ system พอเรามีบุญบารมีที่มากพอแล้วก็ภาวนาเยอะๆแล้วกันมันก็จะฟลุกได้อาจจะภายใน10ปี อาจจะภายใน7ปี
150
หรือภายในเท่าไหร่ไม่รู้วัดอะไรไม่ได้เลยนี่คือวิธีที่1วิธีที่2ครับ ตัดสินใจทำรายชื่อเพื่อเป็นตัวอย่างเพราะเดี๋ยวออกไปชวนเพื่อนมาเป็น downline ใช่ไหมเดี๋ยวเพื่อนก็จะบอกทำไมต้องทำรายชื่อด้วยอ่ะ เรายังทำเลย เนี่ยเรายังทำดูใบเราสิเราทำรายชื่อแล้วเรานำรายชื่อมาปรึกษากับ upline เคล็ดลับความสำเร็จแบบที่2คือรายชื่อเป็นของเราทำทุกชื่อ ชื่อไหนอึดอัดไม่อยากชวน mark down ไว้แต่ทำออกมาก่อน upline จะได้รู้หน้าตักเรา ว่าเรามีรายชื่อเท่าไหร่จากนั้นนำรายชื่อมาปรึกษา upline ครับเคล็ดลับความสำเร็จคือรายชื่อเราแต่ปรึกษา upline ถ้าอยากสำเร็จเร็ววัดค่าได้ใน 4-12 เดือน ได้เงินแน่นอน นะครับนี่คือเคล็ดลับเลยนะเมื่อ downline เราในมุม upline บ้าง downline เอารายชื่อมาปรึกษาเราเราทำไง ดีมึงโทรไป หรือเปล่า downline นำรายชื่อมาปรึกษาเรานะครับ upline นะ เราบางครั้งเราวิ่งออกไปสปอนเซอร์คนได้ครับ2ชั่วโมง ขับรถไปครึ่งชั่วโมงขับกลับครึ่งชั่วโมงคุยอีกชั่วโมงครึ่งหมดไป2ชั่วโมงครึ่งแต่เราลืมหรือเปล่าครับ ว่าสิ่งที่สำคัญมากคือเมื่อได้เขามาแล้วอ่ะก็ต้องรักต้องดูแลเขาด้วยเนาะนะครับอย่าได้เขาเราทิ้งแล้วกันนะฮะเราก็ต้องดูแลเขาพอได้เขามาอ่ะเขาตกเป็นของเราละนะฮะโอเคเขาคือหมายถึงตกเป็น downline ของเราที่เราต้องดูแลแล้ว เราก็ทำรายชื่อกับเขาหน่อย ดูแลเขาซิว่าชื่อนี้เป็นไงชื่อนี้เป็นไงแล้วนั่งทำรายชื่อกับ upline ครับอย่างน้อยผมนะนี่คือเคล็ดลับผมนะ3-10 เคส ผมจะนั่งฟัง downline ผมจะไม่ปล่อยโทรเองเพราะตายข้อนี้เยอะมาก คือออกไปโทรเองแล้วโทรไม่ได้ พอไม่ได้ก็ fail สุดท้ายก็ทำรายชื่อจริงๆนะครับอย่างที่บอกทำราย ชื่อ ตัดไม้ทำลายป่าหมดเกลี้ยงชีวิตนี้กูไม่รู้จะชวนใครแล้วกูบอกเขาไปหมดแล้วกว่ารายชื่อจะมาถึง upline แม่งเละเทะหมดแล้วเพราะนั้นใจเย็นนะครับคนใหม่ เรารู้แล้วนี่คือโอกาสจดรายชื่อมาครับแล้วมานั่งโทรพร้อม upline ครับระหว่าง downline โทรอะนั่งจดว่าเขาพลาดอะไร นี่ออกไหมดูว่าเขาพลาดตรงนี้พลาดตรงนี้แล้วอย่าบอกเขากำลังตอนเขากำลังโทรนะแล้วไม่ใช่แบบด่ากูสอนมึงกี่รอบ ไม่ใช่นะค่อยๆใจเย็นๆคือเขาไม่รู้นะครับแต่เราต้องนั่งกับเขาให้กำลังใจเขาผมอาจจะนั่งกับ downline 3-10 เคสไม่ปล่อยให้โทรเองเลย เพราะส่วนใหญ่ตายด้วยข้อนี้นี่คือเคล็ดลับนะครับพอทำรายชื่อเสร็จโทรเชิญ downline ครับ3 ถึง 10 เคสแรก ให้โทรกับ upline ต้องมี upline อยู่3 ถึง 10 เคสแรกนะครับนั่งโทรให้เขาฟังเพื่อเรียนรู้ว่าเราพลาดอะไรเราจะได้พลาดน้อยลงนะครับจากนั้น upline ครับ3 ถึง 10 เคสแรกช่วยเขาวิเคราะห์รายชื่อ คัดดูคนที่มีความน่าจะเป็นในการคุยช่วง timing นี้ครึ่งหนึ่งผมขอให้ทำรายชื่อไปหาคนเครือข่าย ครึ่งหนึ่ง 50% หาเลยครับ
ต้นใหม่
แอม กิฟ
กิฟ
เอม
นีโอ
สู งดพวก money game นะไม่ต้องมายุ่งนะทำรายชื่อไปก็เท่านั้นพวกที่แบบชอบตีหัวเข้าบ้านหลอกลวงคนเอาคนมาปิดเยอะๆไม่ต้องเอา
ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องอบรม
ไอ้พวกที่คุยแบบนี้ไม่ต้องขายต้องอบรมมาง่ายๆพวกนี้ไม่เอาเอาคนดีๆมองหาคนนิสัยดีๆคนดูแบบเป็นคนดีอ่ะคนที่รักคนอื่นอ่ะนะครับมองหาคนเหล่านี้โทรเชิญครับ3-10 เคสแรกนะครับสคริปต์การโทรเชิญ ผมเคยให้กับผู้นำแล้วมีสคริปต์อยู่6แบบถ่ายซีร็อกซ์ให้กับทีมงานนะครับเพื่อประหยัดเวลาในช่วงนี้ไม่ต้องกลัวนะคนใหม่มีสคริปต์ให้อ่านตามง่ายๆจะมี step ให้เราหมดเลยนะครับ แสดงแผนครับ ก่อนแสดงแผนทำ2ข้อคือก่อนกับหลัง before กับ after before กับ after ก่อนแสดงแผนบอก upline หน่อย คือจะไปอยู่แล้วอ่ะบางคนครับรายงานสดสถานการณ์ upline มานั่งปุ๊บ upline คุยเลยคุยเลยคนนี้เก่งมากๆเลยนะเป็นคนที่แบบโหเป็นนักธุรกิจอ่ะ upline คุยหน่อย โหกูโคตรมีพลังคุยเลยนึกออกไหมคือเราต้องยกย่องคือเรา upline ไม่ได้อยากให้ชมหรอกครับแต่อยากให้เราทำงานง่ายเพราะนั้นเราเชียร์ upline ได้ไหมไม่ต้องบอกว่าเขารวยยังไงเก่งยังไงหรอกแค่บอกเขาว่าเขาเป็นคนดีอ่ะ เรามาร่วมงานกับเขาเพราะเรารู้สึกว่าเราประทับใจคนนี้เพราะว่าเฮียวินเป็นคนที่ใส่ใจคนเป็นคนน่ารักแล้วก็ take care คนเราเลยมั่นใจใน upline คนนี้เอาเรามาร่วมงานกับ พี่จิตรเพราะว่าพี่จิตรเป็นคนอบอ้อมอารีแล้วก็พี่จิตรเป็นคนที่ เป็นคนที่ถือศีลกินเจไม่ต้องการที่จะเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตในโลกนี้เขาเป็นคนดีจริงๆเรารู้ว่าคนคนนี้จะพาเราไปประสบความสำเร็จได้เนี่ยคนคนนี้คนที่ฟังก็รู้สึกเฮ้ยคนดีว่ะอยากจะเปิดใจคุยกับเขาให้เกียรติเขามากขึ้นไหม ไม่ต้องไปบอกครับโห upline รวยมากเลยโหบางที่ขับรถสปอร์ตดูดิอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาเวอร์เอาความจริงเอาคนเนี่ยคนดีๆมาคุยกันอะคนดีๆสองคนมาคุยกันถ้าไอคนนี้ยังเป็นคนไม่ดีทำนิสัยไม่ดีใส่ ก็ไม่ต้องไปแคร์ครับ เพราะเราอยู่กับคนดีถูกไหม upline เราเป็นคนดีนะครับสำคัญมากแสดงแผน before ก่อน before อะไรบ้าง รู้อะไรก็พิมพ์ไลน์บอก หรือโทรบอกเช่นเขาอายุเท่านี้ มีลูกแล้ว มีเมียแล้ว เมียทิ้งไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เรารู้ข้อมูลเล็กน้อย upline จะได้เขาเรียกว่ารู้เขารู้เรา ลบ100ครั้งก็มีโอกาสชนะนะครับ100ครั้ง
ชนะ
แสดงแผนอย่าลืม after ไม่ได้ไปตกปลาให้ใครกินนะครับ วันนี้ทำเครือข่ายบางคนครับ เป็น upline โคตรน่ารักเลยอะ upline ตามออเดอร์เลยนะ downline ให้ไปช่วยเคสที่ 30 ก็วิ่งไปช่วย แล้วเราช่วยเขามาแล้วเขาจะไปช่วยคนอื่นต่อยังไงครับ ทุกครั้งเราต้องสอนเขาด้วย สอนเขาว่าเคสเนี้ยที่เราคุยไปเนี่ย 6 why เนี่ยเราพูดอะไรไปบ้าง เอ้ยทำไมเคสนี้เราถึงคุยบริษัทเลยอะทำไมเคสนี้เราไม่เปิดใจก่อน เฮ้ยเคสนี้ทำไมเราถึงเปิดใจนานมากแต่ไม่เปิดแผน เห็นไหมครับ เราต้อง สอนเขาครับ สอนเขาสปอนเซอร์ทุกครั้งที่หลังจบเคส ถ้าเขากลับบ้านก่อนต้องไปส่ง guest ก็โทรศัพท์สอน นี่คือการสร้างผู้นำเลยสร้างผู้นำเลยนะครับ ผมเติบโตขึ้นมาจากการ after case แบบนี้ ลูกตรงผมทุกคนพอผมจบเคส ผมจะโทรตลอดว่า วันนี้เป็นยังไง วันนี้พี่ทำอะไรไปบ้าง เฮ้ยวันนี้พี่ผมทำอะไรไปบ้างครับ สรุปให้ผมฟังหน่อย ฟังเขาสรุป ฟังสรุปปั๊บเสริม พี่เคสนี้ผมทำแบบนี้เพราะแบบนี้นะ มันก็ทำให้เขาพัฒนาขึ้นไง เพราะเรา after คือเราสอนเขาหลังจากจบงานทุกครั้งนะครับ และสุดท้ายติดตามครับ แบบกระชับรวดเร็วนะครับ ติดตามมี 2 แบบคือลูกค้ากับลูกทีม โอเค ตรงนี้จบแล้วนะครับสำคัญมากลูกค้า เขากินสินค้าเฉยๆเขายังไม่ได้ทำธุรกิจ ใช้สูตร 1 3 7 15 สูตรมีแค่นี้ 1 3 7 15 1 คือ เฮ้ยเพื่อน มึงกินแล้วหรือยังอยู่หลังตู้เย็นหรือเปล่า อย่าลืมกินนะ สินค้าดีมากๆเลยนะ มึงกินแล้วมึงจะผิวสวยขึ้นนะเพื่อนนะ นี่คือวันที่ 1เขาเรียกว่าเช็คว่าเขาเริ่มกินหรือยัง วันที่ 3ครับ เฮ้ยกินไปกี่ซองแล้วกินมากี่วันแล้วกินต่อเนื่องนะเพื่อนกินต่อเนื่องแล้วจะเป็นแบบนี้ วันที่3คือเช็ควินัย เช็คลูกค้าว่าเออเขากินแล้วหรือยัง วันเช็ควินัยว่าเขากินต่อเนื่องไหมนะครับ วันที่ 7เช็คอะไรต่อ เช็คอะไรเช็คผลลัพธ์
แล้ว
7วันรู้เรื่องแล้วสินค้าเรา 7 ไม่เกิน 14 วันนะรู้เรื่องแล้วโทรเช็คเฮ้ยเป็นยังไงรู้สึกรูขุมขนละเอียดขึ้นไหมผิวสวยขึ้นไหมหน้าขาวขึ้นไหมหน้าใสขึ้นไหมถามคำถามเชิงบวก อย่าถามคำถามแบบนี้นะ บางคนลูกค้ากินดีมากเลยครับ มีคำถามเป็นห่วงบรรยายเป็นยังไงปวดท้องหรือเปล่า เป็นยังไงแพ้ไหม เป็นยังไงผิวหน้ารู้สึก แดงมีแดงอะไรขึ้นมาไหมโอ้ไม่มีเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่ามันไม่มีนะ แต่เราก็กลัวจะมีใครมีเหมือนกัน คือนึกออกว่าคือไปฝังอะไรลบๆให้เขาอะฉะนั้นวันที่ 7คำถามเชิงบวกนะครับ แล้วก็เชียร์ให้เขากินต่อเนื่อง วันที่ 15 เช็คอะไร วันที่ 15 นี่คือ repeat order แล้วของหมด
สินค้าหมดแล้ว
ของ15 15 วันของหมดใช่ไหมครับ ถ้าวันที่ 15เขายังไม่สั่งแปลว่า ขาดวินัย เห็นไหมครับขาดวินัยรู้แล้วว่าพลาดละแล้วเขาก็จะมาบอกเราไม่เห็นได้ผลเลยเราก็ถามที่บ้านเหลือกี่ซองอ่ะพี่ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ต้องพูดประมาณแบบนี้นะแต่เราจะรู้ด้วยตัวเราแล้วว่าเขาไม่ได้กินต่อเนื่องหน้าที่เราคือไปบอกเขาว่ามันดียังไงซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เขาทานต่อเนื่องเขาจะได้ผลนะครับอันนี้ก็คือการลูกค้า1 3 7 15พอเกิน15วันปั๊บทีนี้ก็15วันคุยกันทีละ นะครับสำคัญนะ ละเอียดกับลูกค้า1คนเขาหายเราได้เป็น10คน ลูกค้า10คนที่เราละเอียดกับเขาแตกได้เป็น100คนนะครับ นี่คือลูกค้าอย่างเดียวนะละเอียดกับทีมงานครับ ใช้หลักการ4ข้อ รายวันรายสัปดาห์รายเดือนราย4เดือน รายวันรายสัปดาห์รายเดือนราย4เดือนงานจะมีกี่ชื่อก็ไม่รู้มันมีเยอะแยะเลยชื่องานเนี่ย นะครับให้เรารู้ไว้ว่ามันมีรายวันรายสัปดาห์รายเดือนแล้วก็ราย4เดือนรายวันคืองานอะไรก็ตามที่นัดครั้งเดียวอ่ะเช่นเฮ้ยวันนี้มาสปอนเซอร์งานเฉพาะกิจหน้าโต๊ะม้าหิน ประมาณนี้นะครับอันนี้คืองานรายวันงานรายสัปดาห์คือเฮ้ยทุกๆวันจันทร์เรามาเจอกันนะกลุ่มพวกเรานะแล้วก็มีการสอนอย่างต่อเนื่องนี่คืองานรายสัปดาห์งานรายเดือนก็คือเดือนนึงมีครั้งหนึ่งอ่ะงานราย4เดือนคือ4เดือนมีครั้งหนึ่งอ่ะมันจะชื่ออะไรก็ตามอ่ะครับถ้ามันมีทุกเดือนมันคืองานรายเดือน ถ้ามันมีทุกอาทิตย์มันคืองานรายสัปดาห์และคนสำเร็จครับติดตามงานรายวัน เก่งที่สุดเมื่อสปอนแล้ว1ครั้งภายใน2วันจะต้องนัดเจออีก1รอบ ยอมเสียเวลาโทรศัพท์เสียเวลาไปเจอเขายอมเสียเวลาอีกครั้งหนึ่งในการนัดเจอแล้ว start up เคลียร์ความคิดเขานะครับก็คือภายใน2วันเมื่อเราเหวี่ยงเข้ามารายสัปดาห์แล้วเขาเรียนรู้แล้วอย่าลืมนัดซ้ำเพื่อวางแผนนะครับเมื่อเขาเข้างานรายเดือนแล้วอย่าลืมนัดซ้ำเพื่อเตรียมวางกลยุทธ์การเคลื่อนคนเคลื่อนเข้า House Meeting นะครับเมื่อเขาเข้างานราย4เดือนแล้วเขาคือภาวะความเป็นผู้นำเช็คเขาว่าทั้งหมดที่เราติดตามเขาเนี่ยข้อ1เขาทำหรือยังข้อ2เขาทำหรือยังเขาทำครบ loop 3ข้อของการดูแลคนใหม่ไหมเขาได้เรียนรู้ผ่าน CD อย่างถูกต้องไหมนี่คือหัวใจของคนสำเร็จที่ได้เป็นแสนคือต้องเรียนรู้เขาได้ทำ5ค้นหาอย่างถูกต้องไหมถ้าเราทำกระบวนการ loop ได้ตามนี้นะครับและบวกกับการพัฒนาตนเองนะครับในหัวข้อที่ทำให้เราเนี่ย เติบโตมากขึ้นนะครับเราจะประสบความสำเร็จได้จริงๆนะครับ